สวัสดีครับสำหรับ EP นี้ขอพาทุกท่านนะครับ มาพบกับอีกหนึ่งบรรยากาศ ท่ามกลางความร้อนระอุ ของอากาศในช่วงสงกรานต์นะครับ ตอนนี้คือ ช่วง สงกรานต์ที่ผ่านมาปี 68 นะครับในเดือนเมษายน ณ ทุ่งนาแห่งหนึ่งในจังหวัดอำนาจเจริญนะครับ เดี๋ยวเราจะพามาชมวิถี ของชาวอีสานกันนะครับว่า เวลาสงกรานต์เขากลับบ้านต่างจังหวัดกันเนี่ยแล้วพอมาถึงที่บ้านเนี่ยเขามี ทำกิจกรรมอะไรกันบ้างนะครับ ซึ่งผมคิดว่าส่วนใหญ่ในทุกๆบ้านนะครับ ก็จะ ทำคล้ายๆกันนี่แหละเนาะสำหรับ คน ที่ทำนาเนาะที่ทำนาข้าวแล้วกัน ที่มีอาชีพทำนาที่บ้านทำนาข้าวเป็นหลักนะครับ ก็จะมีที่นา แล้วที่นาก็จะมีบ่อปลานะครับเอาไว้ จับปลากินกัน ในช่วงหลังนาเสร็จหรือว่าในช่วงที่ไปทำนากันนะครับ อันนี้ก็จะเป็น บ่อปลาของเรานะครับ ที่เราได้ขุดลอกไว้เมื่อ กี่ปีเนี่ย2 ปีหรือ3 ปีที่แล้วนะครับ ที่มีอยู่ในคลิปวิดีโอก่อนหน้านี้เนาะ ที่มีรถแมคโครนะครับมาตักดินให้ วันนี้ก็ จะเรียกได้ว่าเป็นวันรวมญาติแล้วกันเนาะแต่อาจจะ ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่เพราะว่าทุกคนก็มี ภารกิจอยู่เหมือนกันในช่วงสงกรานต์ อันนี้ก็จะเป็นทีมงานของเรานะครับหน้าตาคุ้นๆ เจอกันในทุก EP วันนี้จับมาทรมานกลางแดดซะหน่อย เกือบ40 องศาว่าจะเป็นยังไงนะครับ <laughs> จริงๆการ มาหาปลานะครับ ก็อาจจะเป็นแค่จุดประสงค์ปลายทางนะครับแต่จริงๆจุดประสงค์หลักก็คือ การที่ทุกคนในครอบครัวนะครับได้มาทำ กิจกรรมอะไรบางอย่างร่วมกันนะครับ กิจกรรมสนุกสนุก เย็นๆแล้วก็ได้ของกินด้วย ซึ่งจะว่าไปแล้วมันก็คือการกิจกรรมรวมญาติอีกอย่างหนึ่งนะครับ ซึ่งทำให้ทุกคนที่ได้ไปทำงานต่างถิ่นเนาะ ไปหากินต่างที่ แล้วก็มีโอกาสก็ได้มาพบเจอกัน แล้วก็ได้มาหาทำกิจกรรมอะไรร่วมกันนะครับ เป็นบรรยากาศที่พวกเราทุกคนคิดถึง เป็นบรรยากาศที่ ใครๆหลายคนได้ห่างหายมันไปนาน เพราะว่าในสมัยก่อนตอนที่เป็นเด็ก ทุกๆบ้านนะครับ พ่อแม่ก็จะพามาทำนา ที่ทุ่งนา ก็จะได้สัมผัสบรรยากาศตอนเป็นเด็ก บรรยากาศทุ่งนา บรรยากาศ ปลา บรรยากาศกุ้งหอยปูปลา บรรยากาศฝนตก นอนอยู่ในกระท่อมปลายนา แล้วพอเราโต เราก็จะแยกย้ายกันไปทำมาหากิน แล้วก็ได้มาเจอกันอีกครั้ง กับบรรยากาศที่คิดถึงตรงนี้นะครับ อันนี้เป็น อีกมุม ปลาส่วนใหญ่ก็ คงไม่ใช่ปลาปล่อยเลี้ยงนะครับ บางบ่อเขาอาจจะปล่อยเลี้ยง แต่ของเรา ที่เป็นทุ่งนาที่อยู่กลางเขาเรียกว่า ตรงแอ่งกระทะ ที่บ้านผมเขาจะเรียกว่านาเลิง นาเลิงก็คือ จุดที่ ลุ่มที่สุดนะครับ ที่เป็นเวลาน้ำหลากมาเนี่ย มันก็จะมาแต่ละพื้นที่ไหลตามน้ำมาเรื่อยๆนะก็จะพัดพา สัตว์น้ำพวกปลาพวกหอยพวกกุ้งเนี่ยมาจากต่างที่ต่างถิ่น ก็จะมารวมกันอยู่ตรงนี้แหละตรงบ่อ ก็แล้วแต่ว่าบ่อไหนจะลง เขาเรียกอะไรอ่ะ ภาษากลางเรียกว่ากล่ำใช่ไหมทางชัยนาทเรียกว่ากล่ำ ทางอีสานจะเรียกว่าเฮอะ เฮอะก็คือเหมือนกิ่งไม้ กิ่งไม้เอามาวางตามบ่อน้ำนะให้ปลามันมาอยู่อาศัย พอปลามันเห็นพวกกิ่งไม้พวกส่วนใหญ่จะเป็นกิ่งไผ่นะครับ พอมันเห็นมันก็นึกว่ามันเป็นบ้านที่ปลอดภัยของมันนะมันก็จะอยู่ ส่วนใหญ่เขาจะใช้ต้นไผ่กันนะเพราะมันจะมี ลำต้นแล้วก็จะมีกิ่ง ปลามันเห็นมันก็จะนึกว่าเหมือนกับ พุ่มไม้ที่อยู่ตามคันน้ำมันก็จะไปแอบไปหลบอาศัยกัน นั่นแหละเหมือนแม่น้ำใหญ่ เวลาขอบตลิ่งแม่น้ำใหญ่ที่เป็นกอไผ่หรือเป็น พุ่มไม้ปลามันก็จะไปอยู่เยอะ เพราะว่ามันคิดว่ามันเป็นที่ปลอดภัยมันก็จะไปอยู่กัน ส่วนสาเหตุที่เป็นต้นไผ่ก็เพราะว่า ใบมันจะเล็กนะครับถ้าเป็นต้นยูคาลิปตัสอย่างเงี้ยที่มันหาง่ายเนาะ ใบมันจะใหญ่มันจะเปื่อยยุ่ยยากนะเวลาเราทอดแหเงี้ย มันก็จะติดมาตามแหของเรา เวลาปลดหว่านเสร็จแล้ว เอาขึ้นมาปลดเนี่ยมันก็จะเก็บออกลำบากนะครับแต่ถ้าเป็นใบไผ่มันจะเล็ก ใบมันจะเรียวเวลาเรา เวลาเราหยิบออกแทบจะไม่ได้หยิบออกเลย เพราะว่ามันจะหลุดออกไปเองนะครับ อันนี้ก็เป็นการลากอวนนะครับ เนี่ยใกล้จะขึ้นฝั่งแล้ว เดี๋ยวเราจะจับตาดูดีๆนะครับ มันก็จะมีปลาโดดออกมานะ นี่เป็นปีแรกนะครับที่เราได้มา หาปลากันหลังจากที่ขุดลอกไปเนาะ ก็จะมา ญาติๆกันนี่แหละครับ ส่วนใหญ่จะเป็นญาติๆกันนะ เป็นบรรดาน้าๆนะครับ แล้วก็ ลูกๆหลานๆ แล้วก็น้องๆ น้องนุ่ง แล้วก็เพื่อนๆในกวนเดียวกันนี่แหละ ก็จะมาช่วยกันจับปลา แล้วก็ทำอะไรกินกัน อันนี้จะเป็นการลากอวนเดี๋ยว น่าจะมีปลาโดดนะ จำไม่ผิดนะ เหมือนปลามันโดดออกไปตัวหนึ่ง เดี๋ยวเราจะมาดูว่า จะได้ปลาเยอะไหมนะ อู้นะไปละ ปลาช่อนผู้เป็นงานนะ เขารู้ว่าเขากำลัง รู้สึกว่ามันต้องมีอะไรแปลกๆ เขาก็เลยชิงโดดหนีไปก่อนเนาะ แสดงว่ากะจังหวะได้ดีมากๆเลยเมื่อกี้ ทีนี้มาดูว่าจะได้เยอะแค่ไหนนะครับ บางบ้านอาจจะใช้การหว่านแหนะครับ แต่ จริงๆเราตั้งใจจะมาหว่านนะ แต่น้ำมันลึกนะครับ ท่วมหัวนะประมาณเกือบ2เมตร คิดว่าคงไม่ทันมันนะเนาะ ก็เลยใช้วิธีการ ลากอวนแทนเนาะ อวนก็ไม่แน่ใจว่าได้มาจากที่ไหนนะครับ เป็นของน้าเขาจัดหามาให้ เดี๋ยวลากเสร็จก็ต้องเอาไปคืนเขาเนาะ นี่เดี๋ยวขอดูหน่อยนะ ว่ามันจะเยอะไหม ซึ่งมันอาจจะไม่ได้ขึ้นมาหมดแหละ เพราะมันคงจะมีตัวที่เร็วกว่าเนาะ มันก็จะหนีรอดไปได้ ก็ไม่เป็นไรนะ ก็ไว้ ให้มันเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ในปีถัดไปนะครับ อันนี้มองไม่ออกนะว่าปลาอะไร ก็น่าจะเป็นหลักๆก็จะเป็นปลาช่อน ปลาตะเพียนประมาณนี้นะ ปลาตอง ปลาตองปลาหมอ ปลากระสูดอะไรพวกนี้ แต่เนื้อมันก็จะ หวานนะ ผมคิดหรือผมคิดไปเองนะ ผมว่าปลา เนื้อปลาที่อีสานมันแน่นแล้วมันอร่อย ไม่เหมือนที่อื่นนะ ที่อื่นก็จะอร่อยไปอีกแบบนะครับ แต่ที่อีสานมันก็จะอร่อยไปอีกแบบนึง หรือว่าเป็นเพราะว่าผมชินกับรสชาติที่ผมกินมาตั้งแต่เด็กก็ไม่รู้นะ พอจับปลาเสร็จคัดแยกล้างน้ำอันนี้ก็จะเป็น ผลงานที่ทำกันได้ในวันนี้นะครับ อันนี้ปลา อันนี้เป็นปลาช่อน ปลาช่อนได้ตะกร้าเนี่ยในสมัยนี้ก็ถือว่าเยอะแล้วนะครับ ถือว่าเยอะนะในสมัยนี้ แต่ถ้าเป็นสมัยที่ผมยังเป็นเด็กเมื่อ10กว่าปี20ปีที่แล้วนะครับ อันนี้ถือว่าน้อยมากนะครับ จริงๆมันต้องได้เป็นกระชังนะ แต่อย่างว่าล่ะครับ มันไม่ใช่ปลาปล่อยเนาะเดี๋ยวนี้มันเป็นปลาที่มันมาเอง ตามน้ำหลากตามฤดูน้ำหลาก แต่ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะว่าทำไมสมัยที่ผมเป็นเด็กมันถึงเยอะ ทุกบ่อนะไม่ใช่บ่อผมนะ ทุกบ่อทุกบ้านนะ ปลาจะได้ปลากันเยอะมากๆอ่ะ นี่ก็พอจับเสร็จก็จะเป็นขั้นตอนการ มาปรุงประกอบเป็นอาหารเพื่อ รับประทานกันแล้วนะครับ เพื่อจะมากินกันแหละ อันนี้ก็จะเป็นเขียง ที่ธรรมชาติได้รังสรรค์ให้พวกเรามานะครับ ซึ่งผ่านการฆ่าเชื้อด้วยแดด ทำความสะอาดมาให้แล้ว ตั้งแต่ต้นปีก็ประมาณ3เดือนกว่า3เดือนครึ่งเนาะ ถ้าไม่นับรวมจากวันที่เราปักเป็นวันแรกนะครับแล้วก็จะหลายปีอยู่นะ ที่ธรรมชาติได้ทำความสะอาดให้มา วันนี้ได้ถูกนำมาใช้ประโยชน์อย่างเต็มที่แล้ว ด้วยการนำมาเป็นเขียงนะครับโดย เชฟธงนะครับคนนี้ก็คือเชฟธง สุดยอดฝีมือด้านการปรุงอาหาร แล้วก็หนีกลับบ้านไปนอนโดยไม่มาทานข้าวเลยไม่รู้เหมือนกันยังไม่ได้ถามต่อว่าไปไหน เหนื่อยล้าจากการลากอวนก็จะนั่งพักกันหน่อย แดด ร่มอาจจะมี ร่มที่พักอาจจะมีน้อยนะครับเพราะว่าเรายังไม่ได้ทำที่พักกันตรงนี้ ยังไม่ได้ออกแบบโน่นเอกหลังคาไกลๆนั่นก็จะเป็น เถียงนาของเรานะ ซึ่งค่อนข้างจะอยู่ห่างจากตรงนี้ เดี๋ยวเราจะทำใหม่ สองตัวเผาก่อน น่าจะพอกินเนี่ยไม่พอกินแล้วก็เพิ่มนะ มันก็จะสด เผาท่ามกลางแดดอันร้อนระอุนะครับ ร้อนมากกว่าแดดก็คือกองไฟกองนี้นะครับณที่แห่งนี้นะ กลางทุ่งนาส่วนใหญ่ก็จะเป็นต้นยูคาลิปตัสนะครับ ที่จะมีปลูกกันทุกบ้านอยู่แล้ว ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นลานห้องโถงใหญ่นะครับ ไว้รับประทาน มื้อเที่ยงกัน อาจจะไม่ใช่พื้นปาเก้นะครับ เป็นพื้นที่ธรรมชาติยูคาลิปตัสให้มา เป็นกิ่งยูคาลิปตัสนะครับ หักหักหักแล้วก็มาลองนั่ง เย็นสบายกันเลยทีเดียว แปลกนะ ใบยูคาลิปตัสนะครับ ถึงแม้มันจะตากแดดแค่ไหนนะ เวลาเราไปจับเนี่ยมันจะเย็นสบายนะ อันนี้เป็นรถขนเสบียงของเรานะครับ เนื่องจากจอดไว้ไกลไม่สะดวกในการเดินไปหยิบผงชูรสนะครับ เราก็จะขยับมาใกล้ๆตรงนี้ อันนี้ก็จะเตรียมสำรับไว้ทานมื้อเที่ยงกันนะครับ ต้นยูคาลิปตัสเมื่อกี้ สำหรับใครที่อยากได้ยินเสียงน้ำไหลนะครับ เคล็ดลับใครอยากได้ยินเสียงน้ำไหล เสียงธรรมชาติที่แท้จริง เวลาอยู่ใกล้ต้นลิปตัสลองเอาหูไปแนบลำต้นดูนะครับ มันจะมีเสียงลมพัด เสียงลมพัดไปมันแล้วเราก็จะได้ยินเสียงน้ำไหล จากข้างในลำต้นของยูคาลิปตัสนะครับ นี่รถ ผงชูรสมาส่งแหละ รถขนเสบียงของเรานะครับ อันนี้เป็นปลาเผาไฟเมื่อกี้ ด้วยความเกรียมรับรองว่าสุกแน่นอนครับ จากน้าจัดให้มานะ ปลาเคลือบช็อกโกแลต อันนี้ใกล้จะได้รับประทานกันแล้ว วันนี้มีเมนูต้มปลานะครับ ลืมถ่ายเมนูให้ดูนะ จะมีต้มปลา ปลาต้ม แล้วก็ปลาย่าง ปลาช่อนเผาไฟ แล้วก็ลาบปลา ลาบปลานิลมั้ง หรือไม่ก็ลาบปลาตะเพียนนี่แหละ เป็นก้อยดิบแล้วกันเนาะ ก็จะมีประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ ให้ทุกคนได้เห็นว่า บรรยากาศ ที่เวลาช่วงหยุดสงกรานต์เนี่ย พอหยุด กลับบ้านแล้วมีกิจกรรมอะไรทำกันบ้างในช่วงวันหยุดยาวในช่วงสงกรานต์นะครับ นี่ก็จะเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมเล็กๆนะครับสำหรับ หนึ่งครอบครัวเล็กๆากาศถึงแม้จะร้อนแต่ก็ มีความสุขนะครับ ส่วนใหญ่คิดว่าน่าจะเป็นประมาณนี้เนาะ บางบ้านอาจจะเป็นช่วงปีใหม่เนาะบางหลังอาจจะไม่สะดวกช่วงสงกรานต์ ก็จะเป็นปีใหม่แทนซึ่งมันก็จะเป็นเทศกาลที่ หลังเก็บเกี่ยวข้าวแต่อาจจะหนาวนะบรรยากาศจะเย็นเย็นจัด การลงน้ำอาจจะทรมานพอสมควรเนาะ อาจจะไม่เหมือนแบบนี้เนาะ เย็นสบายแต่แบบเย็นจัด
สำหรับคลิปนี้ต้องขออนุญาตลาทุกท่านไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ฝากกดติดตามช่องและฝาก ติดตามรับชมคลิปต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ